กดไลค์กดกระติ่งกด Subscribe ให้บักฮาบอมนำเด้อ
จ๊ะเอสวัสดีครับผมนี่คือคลิป vlog และทุกคนกำลังอยู่กับผม Bom nakharin เช่นเคยครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเดินชมตึกไปประมาณ5ตึกนะครับผมมันบ่ครบเนาะวันนั้นมันมาค่ำนะครับวันนี้ก็เลยจะมา เช้าๆหน่อยนะครับผมวันนี้ผมตื่นเช้ามากนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะเดี๋ยวถ้ามาสายๆเดี๋ยวมันจะค่ำอีกเหมือนเมื่อวานเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเดินนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเดินทั้งคลิปเลยเดินอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับทุกคนคือบริเวณหน้าคณะของ คณะเทคโนโลยีนะครับผมมันคุณมาถ่ายสารคดีเนาะ ตรงนั้นก็จะมีลุงยามนั่งอยู่นะครับ ไปดูคณะถัดไปกันดีกว่าเนาะโว้ทุกคนดูตึกนี้สิครับมันช่างใหญ่โตมโหฬารอะไรแบบนี้นะผมนี่คืออาคารปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์เป็นคณะวิทยาศาสตร์ครับผมตึกนี้นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับตึกสถาปัตยกรรมนะครับผมโอ้มันใหญ่ดีเด้สีเหลืองอ่อยเลยนะครับผมเนี่ยมาแต่ไกลๆนี่รู้เลยว่าเป็นสารคามนะครับเพราะว่ามันสีเหลืองครับผม คุณอาคารกับสีเหลืองครับผมถัดมาจากตรง อาคารเทคโนโลยีนะครับผมก็จะเป็นตึกคณะวิทยาศาสตร์ครับผมตรงนี้มี2ตึกเนาะ ตึกวิทย์ตรงนั้นก็จะเป็นตึกวิทย์เหมือนกันครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเบิ่งคณะไอทีแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมเดี๋ยวผมต้องวาร์ปไปตรงนั้นนะครับ
2,000 years later.
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะ IT MSU แล้วนะฮะเป็นคณะการสารสนเทศนะครับผมโอ้ยเมื่อยนะครับผมยางว่าไก่แห้งเงี้ยไรไปฮอดดากกูนะครับผมขอนั่งพักสักครู่แล้วกัน ตรงนี้นะครับทุกคนครับก็จะเป็นสระน้ำบริเวณหน้าอาคารพยาบาลแล้วก็อาคารของคณะวิทยาการสารสนเทศนะครับผมสระน้ำนี่นะครับผมเวลามีงานลอยกระทงนี่เขาก็สิมาจัดอยู่นี่นะครับผมนี่ครับร่องรอยอารยธรรมของการ ทำสะพานไปลอยกระทงเนาะ นี่ก็จะมีซุ้มขายของเต็มอ้อมนี่แล้วผมคนกะสิเต็มนี่แหละครับผม เดี๋ยวเราไปดูคณะต่อไปกันเลยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมคณะที่หล่อเท่นะครับผมคณะนี้ เพื่อนผมก็เรียนวิศวะนะครับเพื่อนที่อยู่บ้านนะ มีคนเรียนวิศวะ3คนเลยครับวิศวะเครื่องกลวิศวะเครื่องกล2คนมั้งแล้วก็วิศวะโยธาคนหนึ่ง แล้วก็เรียนสถาปัตย์มนุษย์แล้วก็บัญชีคนหนึ่งผมก็เรียนการเมืองครับ7คนอยู่บ้านด้วยกัน7คนอยู่หลายแห่งครับอยู่บ้าน
2,000 years later.
นี่ครับทุกคนครับนี่คือคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเป็นคณะที่โคตรจะหล่อเท่นะครับผมนี่คือคณะแรกเนาะที่ผมถ่ายให้ดูเป็นตึกแรกที่แบบ ผมถ่ายแล้วก็ กูคือพยางมาตรงนี้เราก็ย่างไปตรงนั้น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 เราอ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นอ้อมมานั่นวะแล้วกูย่างอ้อมไปพุ่นให้นังว่าโอ้โคตรไกลเลยแม่งกูโคตรโง่เลยเนี่ย ทุกคนครับผมมาพอต้นอันนี้ครับมอนเบอร์รี่ครับผม นี่ หมากมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเอามันก็บ่โฟกัสละ โฟกัสดีนี่ครับผม กินได้นะครับหมากนี่ ใช่ครับผมหมากมอนเบอร์รี่เขาไปเลี้ยงหนอนไหมนะครับเอาใบมันไปเลี้ยงหนอนไหมเนาะ หน้าวิศวกรรมศาสตร์มีนะครับต้นนี้ เหลืออีก2คณะนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินไปดู อ้าวแล้วคือบ่ย่างไปตั้งแต่คณะนั้นวะกูย่างกับไม่วะเดี๋ยวเราเดินไปดูคณะพยาบาลกันนะครับผม มันจะมีอีก2คณะนะครับผมที่เหลืออยู่ตรงนั้นที่ยังไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวผมต้องเดินไปก่อน ทุกคนครับตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดแล้วนะครับผม ที่หน้าคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ โคตรไกลนะผมเดินมาตั้งแต่นู้นข้างหลังคุณนะครับเดินจนเหงื่อไหลแล้วนะครับนี่ย่างจนเศร้าอยากหลับนะครับผม นี่ครับผมนี่คือ ตึกพยาบาลครับผม ตึกคณะพยาบาลนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูเนาะ เอาบ่นี่ฮอดแล้วสู้ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ครับผม อันนี้อยู่ข้างหลังเลยนะครับผมนั่นจะมีไฟแดงนะครับผมแล้วก็จะมีตำรวจมาตั้งด่านอยู่นั่นนะครับผม ช่วงบ่ายๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์ครับผม มีน้ำเด้
ส่วนสัตว์ก็ต้องมีสัตว์สิ
สวนสัตว์นะ มีสัตว์พร้อมมีกวาง
บักฮูขี้
กวางหรือตัวอิหยังนี่แหละผมก็บ่รู้คือกัน แต่มันก็คือกวาง เขาเอิ้นกวางบ่ ฮะ กูเถียงกับเจ้าของติเนี่ย ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นคณะเภสัชศาสตร์นะครับผมเภสัชศาสตร์หรือว่าเภสัชศาสตร์เภสัชศาสตร์เภสัชศาสตร์
เภสัชศาสตร์ บักฮูขี้
โอ้ยเรียนมันพันกัน ตรงข้ามก็จะเป็นสวนโจกนะครับผมเดี๋ยวผมจะข้ามไปสวนโจกนะครับแล้วผมก็จะข้ามไปสวนสัตว์ให้ทุกคนในเบิ่งนะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะเศร้าบ่อนะครับขี้คานบ่อแล้วครับ
มองขวา มองซ้าย นายน้อยฉันเจอแมว น้องแมวคิโมโนโตะจริงๆ
ไปนอนก่อนบ่ไหวแล้วอยากนอน <laughs> ตื่นเช้าดีครับมื้อนี้โอ้เข่ากับวันนี้กินครับ เมื่อยสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้นะครับผมที่ support บอมนะครับถ้าชอบบอมก็กดให้บอมด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ